ไหนภาพสวยมาก การนารูโตะเหรอผมให้ตัวของ ulti กับตัวของอันใหม่ล่าสุด เก็บเพชรรอชิรอห้าปีเลยดีกว่า <laughs> เออ รุ่นสองมาเถอะ ตัวฟรีก่อนครับ เออ ตัวฟรีก่อนเนาะ อ่ะ ดูซิ ใจดีป่ะ ขอ limit break โตสักใบหนึ่ง รอตัวร่างหุ่นยนต์ โอ้ย เดี๋ยวโคตรเกียร์นะอันนั้นน่ะตัวร่างหุ่นยนต์โกงเกิน ดูดจักระได้ไม่อั้นอ่ะ ผมคิด ว่าน่าจะเป็นตัวของ skill ลบการสถานะได้มั้ง ฮะ ใจดีป่ะ เชี่ยให้จริง <laughs> ให้จริง มันให้จริงว่ะ เฮ้ย ปกติโตเกตจะมี stand อยู่แล้วใช่ไหมใครจะไปรู้เกมอาจจะขายแค่ stand โตเกต <laughs> เดี๋ยว ขายเฉพาะตัวคุรามะกับตัวซูโนะเนี่ยนะ อืม มันมาให้วะ ขอเล่นเล่นแม่งมาให้ เฮ้ย ขอสีดาวต่ออีกใบหนึ่งพอเลย เออ หรือใจดีให้ ulti ได้ไหม เอางี้นะบันได พูดกันจากใจจริงเลยนะ บันได ถ้าห้าร้อยเพชรนี้เองออก ulti โตะให้ ออก limit บวกหนึ่งให้ และก็ออกตัวของ skill สี่ดาวโตะให้ ภายในห้าร้อยเพชรนี้ กูจะเติมมึงหนึ่งหมื่นเพชรเพื่อสุ่ม สี่จุดห้า ปีเต็มๆ คือก็กล่าวว่าจะเติมอยู่แล้วล่ะ เออ จะสุ่มแล้วหมื่นเพชรอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอ่าอันนี้พูดสัตว์จริงเลย เดี๋ยวเติมให้หนึ่งหมื่นเพชร เอาไหม ห้าบันได อ่ะอ่ะอ่ะมันมันเกินฝันใช่ป่ะ เรามีงบเท่าไหร่วะ เรามีงบสอง เรามีงบสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นเท่าไหร่วะ สองหมื่นมันได้กี่เพชรวะ หกพัน เจ็ดพัน เติมเก็บราวอัพออเอาแซม อ่ะ เดี๋ยวสุ่มให้อ่ะ สี่จุดห้า ปี เก้าพัน เก้าพัน เพชรนะ สี่จุดห้า ปีเดี๋ยวสุ่มให้ แต่ว่ากะไว้คือถ้าเกิดรวมเพชรฟรีด้วยก็หมื่นเพชรอ่ะ เดี๋ยวสุ่มให้ เอางี้นะบันได ถ้าเองออกให้นะใน ห้าร้อย เพชรนี้ ออก limit break โตให้อีกใบหนึ่ง ออก skill สี่ดาวให้อีกหนึ่งใบ แล้วก็ตัวของ ulti มาให้ภายใน ห้าร้อย เพชรนี้ เดี๋ยวผมจะสุ่มตัวของตู้ สี่จุดห้า ปีให้ หนึ่งหมื่น เพชร มา มา เอาดิ เดี๋ยวเติมสุ่มให้ในสี่ เอ สี่จุดห้า ปีอ่ะ หมื่นเพชร มา สุ่มใน stream ด้วยอ่ะ สองหมื่นบาทเลยหรอ ไม่รู้ ไม่รู้ อือหือ ใบแรกนี่ก็เห็นอนาคต อื้อหือสาม โอ้สี่แล้ว ห้าแล้วนะ ห้าแล้วนะเดี๋ยวห้าแล้วนะ เอ้ยโอ้ skill ครบแล้วเว้ย ได้ว่ะ skill ครบแล้วอ่ะ skill แล้วนะ ulti limit break ไม่ต้องกันนะขอ ulti มา ulti นะ โอ้ย ทีระยะเหลือสองใบ ใบสุดท้ายบันได เรามาคุยกันดีกว่าบันได ถ้าเอง ออกใบสุดท้ายให้นะ โตะ ulti เดี๋ยวทำ limit เอ่อเดี๋ยวทำ link board สามให้เลย เอาไหม สี่จุดห้า ปีอ่ะเดี๋ยวทำ link board สามสุดให้ตัวหนึ่งอะ สุดๆเลย ไม่รู้ว่างบถึงว่าแต่ก็เอาดิใจพอป้าบันได ใจพอไหม มันให้ โกโจซาโตรุมาทำไมวะ เฮ้ยบ้าเอ้ย โอเคแต่ว่าคุ้มผมว่าคุ้ม เอางี้บันได ใจใจเลยป่ะบันได ถ้าเองออก ulti โตไฟไอโตไลท์ ใบใหม่อันเนี้ยให้นะภายในห้าร้อยเพชรอันนี้นะ เจอกันได้เลย เก้าพัน เพชรฉลองครบรอบ สี่จุดห้า ปี Anniversary สนใจไหมบันไดนี่ขอก่อนเลยนะ เก้าพัน เพชร สองหมื่น บาท ฉลอง สี่จุดห้า ปี Anniversary อยากได้เปล่า เอออยากได้ออกใบนี้ให้หน่อยเออขอแค่ใบนี้เลยนะ พอแล้วพอแล้วโหวตพอแล้ว <coughs> บันได <coughs> บันได ฉันเล่นเกมแกมาตั้งแต่มันเปิดเลยนะเว้ย เติมแพ็กพิเศษตลอด มี ulti ครบเกือบครบทุกใบอยู่แล้วเนี่ยนอกถ้าเกิดไม่นับ ulti จากดาปีเนี่ยมีครบหมดแล้วเนี่ย อืมมันต้องให้มาอยู่หน้านี้ ชึบ มา test ก่อนมันต้อง test ก่อนมันต้องมาลองก่อน <coughs> ว่าพี่มีบุญมากพอให้มันออกจริงอะ ไม่มีทางให้หรอก <laughs> อะไรเนี่ยจะเชียร์หรือจะแท่งกันเนี่ย คุณดูนะคุณดูระยะ damage มันอะคุณดูนะไอไอถ้าเกิดเปรียบนะตัวบ้านในอะตัวบ้านในมันจะยืนตรงนี้เนี่ยที่ผมยืนอยู่คือจุดที่อยู่บ้านในแต่ทีนี้คือมันอยู่ถึงกรงเหล็กนั่นเลยรู้นะ
行くぜサスケ。
คุณดูดิมันระเบิดถึงตรงนู้นน่ะ บ้านในไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต มา บันไดนำโคบริษัทจัดทำเกมเอนเตอร์เทนเมนต์ ของค่ายสีส้ม ขอหน่อย ห้าร้อยเพชรนี้ถ้าได้จริงเจอกันเลย เก้าพัน เพชร สี่จุดห้า ปีโนซอรี่ มันต้องนี่ เกิดอะไรขึ้น YouTube บัก เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะสามใช่ไหม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่มีสี่ดาวนะ แปดบวกหนึ่ง เฮ้ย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  เก้าพันเพชรเดี๋ยวเจอกันเลย สี่จุดห้า ปีในวันตอรี่ สองหมื่นบาทกูจัดให้ในวันไหนกูจะจัดให้มึงแบบเต็มที่ เจอกันเลย สองหมื่น บาทจะจัดให้ เอานิ้วโอ้โหสายหูฟัง เฮ้ย แล้วคือบวกหนึ่งด้วยนะ ตึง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 เอาครับผมมาอย่ารีรอเฮ้ยเราได้ตัวดันบ้านแล้วเว้ยผมได้ตัวดันบ้านเล่นอาทิตย์นี้ละคือมีโตบวกหนึ่งมีอันติผมบอกแล้วไงถ้าเกิดผมได้อันติโตตอนนี้คือผมพร้อมจะเทการกบให้มัน เว้ย ผมพร้อมจะเทการ์ดกบให้มันเลยอะ มาล็อก ulti ก่อนเลย limit break อย่า อย่า เราจะไม่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเว้ย จะไม่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเว้ย ขายก็ ขายก็อันนั้นละ ขายก็เอี้ยแล้วครับผม อย่ารอ อย่าลืมขาย limit break ไอ้พวกนี้ มาเจอเลยครับ เก้าพัน เพชร เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์เลยอะ เอ้า พื้นที่เต็มช่างมัน มา ulti สีม่วง โอ้โห ขาย limit โอ้โห สี่จุดห้า ปีแจกเพชรหมดเท่าไหร่ครับ แจกมัน ถ้าเกิดรวมกับทั้งเดือนแล้วอ่ะ มันเกิน มันได้อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย เพชรครับผม ถ้าเกิดคุณขยันนะ สายฟรี ถ้าเกิดขยันขยันนะ สามพันห้าร้อย เพชรถึง รวมเฉพาะจากตัวของโกคุนนีนก็พันกว่าเพชรละ แล้วก็ login รายเดือน แจกพิเศษ มันจะมี Planner Mission แจกทั้งหมด หกร้อย เพชร สอง part part ละสามร้อย login เนี่ย login แจก สองร้อย สองรอบ แล้วก็รอบ มันจะมีอีกรอบนึงแจก ห้าร้อย เพชร คือสามจุด คือช่วงจุดห้าปีมันจะไม่เหมือนครบรอบปีเว้ย มันจะมีการแจกเต็มที่เลยคือเป็นเม็ดก้อนๆอ่ะ ห้าร้อย แต่ผมไม่รู้ว่าปีนี้ ปีนี้มันจะมีเปล่า เดี๋ยวส่งคณะกรรมซ้ำรอย <laughs> เราการ์ดด้วยนะครับ ครับ บอกแล้ววนหนึ่งที่เขาจะได้เติม <laughs> ไอ้พวกนี้นี่ ชั่วช้าจริงๆ มา ผมได้ตัวละครลงแรงของอาทิตย์นี้ละ เราไม่เล่นโตเวทไฟนอลไง ใช่ไหม เราก็เล่นตัวนี้ละกันนะ เอ่อ การ์ดที่ต้องเอาออก ลองเอาใบนี้ออกสิ อ๋อ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ทำไมต้องพูดว่าได้อยู่วะเนี่ย มา มา การ์ดกบอะครับ มันก็แค่ของประดับ หาเมื่อไหร่ใหม่ก็ได้ หาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ครับผม ปีนี้บันได เออเออพี่คงไม่เยอะขนาดนั้นหรอก <laughs> ดีครับพี่เดชมาทันไหมครับ ทันครับผม นี่ยังไม่ได้เข้าช็อต peak เลยนะ เอาการ์ดฟ้าไปแล้วกัน สี่จุดห้า ปีมาพฤษภาครับผม ประมาณวันที่แปดที่เก้านี่แหละ ช่วงจะเสียเงินไง ออกการ์ดมาเพื่อให้เสียเงิน